ไม่กี่อาทิตย์ก่อนเนี่ย Lightroom เพิ่งออกเครื่องมือใหม่มาใช้ชื่อว่า Color Grading เอามาแทนที่เครื่องมือเก่าที่หลายคนรู้จักอยู่แล้วในชื่อ Split Toning มีทั้งใน Lightroom ธรรมดา Lightroom Classic แล้วก็เวอร์ชัน Mobile เป็นครั้งแรกเลยนะที่ Lightroom เนี่ยเรียกว่าขยำเครื่องมือเก่าทิ้งแล้วก็เปลี่ยนใหม่หมดเลย ปกติเขาจะแก้ทีละนิดทีละนิดบางทีเรายังไม่รู้เลยว่าเขาปรับใหม่ เดี๋ยววันนี้ผมจะโชว์ให้เห็นชัดๆเลยว่าตัวปรับแต่ละตัวเนี่ยส่งผลยังไงกับรูปบ้าง แล้วเวลาใช้งานจริงเนี่ยใช้ยังไง คลิปนี้ผมจะใช้ Lightroom Classic นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครใช้ Lightroom หรือว่า Lightroom Mobile เนี่ย ก็ทำตามได้เหมือนกันนะครับ ใช้งานเหมือนกันแทบทุกอย่างเลย ก่อนที่เราจะไปแต่งภาพกันจริงๆเนี่ย วิธีที่ง่ายที่สุดในการทำความเข้าใจเครื่องมือใน Lightroom ก็คือการแต่งภาพ Grayscale แบบนี้นะครับ ซึ่งมันจะไล่ตั้งแต่ส่วนที่มืดที่สุดไปจนถึงส่วนที่สว่างที่สุด เดี๋ยวผมจะแบ่งช่วงแสงออกเป็น สาม ส่วน Shadow Midtone แล้วก็ Highlight ตัว Color Grading ตัวใหม่เนี่ยหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ จะเป็น Color Wheel สาม วงแบบนี้ ถ้าเกิดว่าใครเคยใช้พวก แอล อี ดี สีๆเนี่ยก็น่าจะคุ้นเคยดี ซึ่งเขาก็แบ่งช่วงออกเป็น สาม ส่วนเหมือนกัน Shadow Midtone แล้วก็ Highlight ถ้าเกิดเราคลิกตรงนี้เราก็จะเห็นเป็น สาม วงเล็กๆแบบนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราอยากให้มันใหญ่ขึ้นเนี่ย เราสามารถดูทีละโทนได้ Shadow Midtone Highlight ซึ่งถ้าเราใช้เวอร์ชัน Mobile เนี่ย เราก็จะเห็นเป็นแบบนี้นะครับ เราไม่สามารถดูเป็นสามวงแบบนี้ได้ หรือเราจะคลิกที่ชื่อตรงนี้เพื่อซูมเข้าไปก็ได้ คลิกได้ทุกอันเลย เวลาเราซูมเข้าไปเนี่ย เราจะคลิกตรงนี้ก็ได้นะครับ เลื่อนไปเลื่อนมา เดี๋ยวจะปรับ Shadow ให้ดูก่อนนะครับ เราสามารถเลื่อนไปเลื่อนมาเลือกสีอย่างนี้ได้เลย ถ้าเราอยู่ด้านในเนี่ยสีก็จะไม่ค่อยเข้ม ถ้าเราอยู่ด้านนอกเนี่ยสีก็จะเข้มขึ้น สังเกตว่าเวลาเราปรับเนี่ยมันจะมีผลแค่กับ Shadow ถ้าเราเลือกสีแบบนี้ไม่ถนัดเนี่ย เราเลื่อนตรงนี้ก็ได้ คลิกเลื่อนไปเลื่อนมาอย่างนี้ได้ ส่วนความเข้มของสีเนี่ยเราสามารถกดชิปค้าง มันก็จะล็อกสีไว้ ถ้าเกิดว่าเราเคยใช้ Split Tone มาแล้วเราใช้เป็นวงล้อแบบนี้ไม่ถนัดเนี่ย เราสามารถคลิกตรงนี้ได้ แล้วก็เลือกสีแบบนี้ได้เหมือนกัน คืออย่างเดียวกันเลย แต่เดี๋ยวสักพักผมจะมาทำให้ดูนะครับ ว่าพอเป็นวงล้อแบบนี้มันมีประโยชน์ยังไง มีอีกอันที่เพิ่มมานะครับ ก็คือ Luminance เราสามารถปรับความสว่างของแต่ละโซนได้ ถ้าเราอยากรีเซ็ตค่านะครับ เราจะดับเบิลคลิกที่ Color Wheel ก็ได้ หรือเราจะกด Alternate ค้าง แล้วกดตรงนี้ก็ได้ ถ้าเราอยากรีเซ็ตหมดเลยก็กดตรงนี้ Blending กับ Balance เนี่ยเพื่อให้เข้าใจง่ายๆเนี่ย เดี๋ยวผมจะใส่สีแดงเข้าไปใน Shadow ก่อน สีเขียวเข้าไปใน Mid Tone แล้วก็ สีน้ำเงินเข้าไปใน Highlight เป็น อาร์ จี บี นะครับ เพื่อให้จำง่ายๆ หน้าที่ของ Blending เนี่ยก็คือบอกว่าส่วนของ Midtone เนี่ยจะกว้างแค่ไหน ถ้าเราเลื่อนไปทางซ้ายมันก็จะกว้างขึ้น สีเขียวก็จะกว้างขึ้น ถ้าเราเลื่อนไปทางขวามันก็จะหายไป ถ้าเกิดใครเคยใช้ Split Tone แต่งรูปในเวอร์ชันที่ผ่านมาเนี่ย Lightroom ก็จะดันตัวนี้ไปทางขวาสุดให้เหลือแต่ Shadow กับ Highlight ถ้าอยากรีเซ็ตก็ดับเบิลคลิกตรงนี้ได้นะครับ ส่วน Balance เนี่ยมันจะเป็นการบอกว่าตรงไหนคือ Shadow ตรงไหนคือ Highlight ถ้าเราไปทางซ้าย Shadow ก็จะเลื่อนเข้ามาเยอะหน่อย ถ้าเราเลื่อนไปทางขวา Highlight ก็จะเพิ่มเข้ามา ถ้าเข้าใจหน้าที่ของ slider แต่ละตัวแล้วเนี่ย เดี๋ยวคราวนี้ผมจะลองใช้งานจริงให้ดูว่าเราสามารถเอาไปแต่งรูปยังไงได้บ้าง ตัวอย่างแรกนะครับ เราจะมาเติมสีเข้าไปในไฮไลท์กัน Color Wheel เนี่ยมันมี สาม อันก็จริง แต่เราไม่จำเป็นต้องใช้หมดนะครับ รูปนี้เนี่ยเราจะมายกตัวอย่างการใช้แค่อันเดียวเนี่ยให้ดู ถ้าสังเกตภาพนะครับ ท้องฟ้าเนี่ยมันสว่างมากจนถูกคลิปออกไปหมด กลายเป็นสีขาวล้วนเลย เดี๋ยวผมจะเติมสีส้มเข้าไปในไฮไลท์หน่อย แล้วก็เลื่อน balance ให้ส่วนที่เป็นไฮไลท์เนี่ยมันกว้างขึ้นมานิดนึง ง่ายๆแค่นี้นะครับ เราก็ได้รูปที่ดูมีสีสันขึ้นเยอะเลย รูปพวกนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าใครอยากลองโหลดมาทำตามดูเนี่ย เดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์ไว้ให้ใน description นะครับ โหลดได้ฟรีจากเว็บ pexels dot com มาดูตัวอย่างต่อไปนะครับ เราจะลองใช้ Color Wheel สอง อันดูบ้าง Shadow กับ Highlight คราวนี้ผมจะพาไปดูว่าการที่ Lightroom ใช้ Color Wheel แบบนี้มันดีกว่าการใช้ตัวเลื่อนแบบเก่ายังไง ถ้าเราไปที่เว็บ Color Wheel ของ Adobe เนี่ย เขาจะเอาสูตรการจับคู่สีต่างๆเนี่ยมาแสดงให้ดู อันที่เบสิกที่สุดเราได้ใช้บ่อยที่สุดเนี่ยก็คือการใช้สีตรงข้ามใน Color Wheel ไม่ว่าหมุนไปทางไหนเนี่ยเราก็จะได้คู่สีที่เข้ากันตลอด กับอีกอันนะครับที่เป็นตัว Y แบบนี้ จะคล้ายๆกันแต่ว่าด้านหนึ่งเนี่ยจะแยกออกมาเป็นตัว Y แบบนี้ ถ้าใครอยากลองเล่นดูนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์ไว้ให้ใน description รูปนี้ผมจะเริ่มเหมือนเดิมนะครับ โดยการใส่สีส้มเข้าไปในไฮไลท์ แล้วก็จะใส่สีน้ำเงินเข้าไปใน Shadow นิดนึง สังเกตว่าเป็นสีตรงกันข้ามกันครับ เหมือนที่ทำให้ดูเมื่อกี้ แล้วก็จะเพิ่ม contrast เข้าไปในรูปนิดนึงโดยการเพิ่มความสว่างในไฮไลท์ แล้วก็ลดความสว่างใน Shadow รูปนี้ผมยังไม่ได้ใช้ Midtone นะครับ ก็เลยจะลดสัดส่วนของ Midtone ลงมา เพิ่มส่วนที่เป็น Shadow ของไฮไลท์เข้ามา สีมันก็จะเข้มขึ้นนะครับ แล้วก็ปรับ balance หน่อย แค่นี้เราก็เพิ่มโทนสีสองสีเข้ามาในรูปให้น่าสนใจขึ้นได้แล้ว คราวนี้ถ้าเกิดเราอยากลองทำเป็นตัว Y แบบเมื่อกี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยน Shadow เป็นสีฟ้าดู แล้วก็เลื่อน Highlight ขึ้นไปเป็นสีเหลือง เราจะเพิ่ม Midtone สีแดงเข้ามา นิดเดียว เพิ่มสีเหลืองอีกนิดนึง คราวนี้พอเรามี Midtone แล้วเนี่ย เราก็ลด Blending ลงมาเพื่อเปิดทางให้ Midtone เข้ามานิดนึง แล้วก็ปรับ Balance ดู จะเพิ่มสีแดงเข้ามาใน Midtone นิดนึง เดี๋ยวลองดู before and after นะครับ ในตัวอย่างต่อไปผมจะลองทำโทนสีให้เป็น orange กับ teal นะครับ หรือว่าส้มกับสีน้ำทะเล เป็นสีคลาสสิกที่เขาใช้กันในวงการภาพยนตร์เราจะเห็นได้บ่อยๆในหนังนะครับ โดยที่คราวนี้เนี่ยผมจะปรับ blending ให้สีเนี่ยเอฟเฟกแค่กับส่วนที่มืดที่สุดกับสว่างที่สุดของภาพเท่านั้น เหมือนเดิมนะครับ ใส่สีส้มเข้าไปใน Highlight แล้วก็ใส่สีน้ำทะเลเข้าไปใน Shadow คราวนี้ Blending เนี่ยผมจะเลื่อนไปทางซ้ายสุดเลย แล้วก็เพิ่ม contrast นิดนึง ปรับความสว่างใน midtone นิดนึงนะครับ ก็ปรับสีฟ้านิดนึงมันยังไม่น้ำทะเลเท่าไหร่ โอเค ได้แล้วโทน Orange กับ Teal บอกนิดนึงนะครับว่า Shop Lazada ของเราเปิดแล้วถ้าเกิดว่าใครอยาก support Channel ของเราเนี่ย แวะไปอุดหนุนได้นะครับ ลิงก์อยู่ใน description หรือ add ไลน์มาก็ได้ ตัวอย่างสุดท้ายนะครับ รูปนี้ผมถ่ายมารู้สึกว่าสีมันสเปะสปะไม่ค่อยไปทางเดียวกันสักเท่าไหร่ ก็เลยจะมาปรับโทนสีใหม่ให้มันนะครับ เริ่มจากเอา saturation ลงมาเอาสีออกให้หมดก่อน แล้วก็ใส่สีเข้าไปใน Highlight จะใช้สีออกไปทางชมพูชมพูนิดนึงนะครับ ใส่สีใน Shadow Blending เนี่ยปรับเยอะๆได้เลยนะ ปรับ Balance พอเสร็จแล้วคราวนี้เราก็ปรับ saturation กลับมาเป็นสีเดิมเข้าไปกับภาพ เท่านี้เราก็ได้โทนใหม่ให้กับรูปของเราแล้ว ถ้ามีเวลาว่างก็ลองทำดูได้นะครับ จะเบนสีเดิมเข้าไปหรือไม่เบนก็ได้นะ ลองใช้สีอื่นดูก็สามารถทำได้เป็นร้อยๆแบบเลยนะครับ ดูแล้วหวังว่าจะเอาไปใช้ประโยชน์กันได้นะครับ ถ้าเกิดว่าชอบคลิปแบบนี้เนี่ยอย่าลืมกด Subscribe นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า